สวัสดีครับ ผมIZE USED CAR ครับผม วันนี้นะครับผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับผมจัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับ FC นะครับที่อยากได้รถยนต์ราคาถูกถูกกว่ามอเตอร์ไซค์และเป็นโฉมออติสหน้าหมูนะครับผมคันนี้นะครับโคโรล่า TOYOTA ALTIS หน้าหมู อดีตเคยรับใช้ประชาชน ปัจจุบันกลับเนื้อกลับตัวกลับใจ มาเป็นรถบ้านรักเดียวใจเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถนะครับ บอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมสีสันเจ้าของเก่าทำมาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เงาฉ่ำทั้งคันนะครับ เบิกไฟหน้าใหม่นะครับ ใส่ล้อแม็กแต่งทั้ง 4 วงนะครับผมยางปี 21 นะครับผมและที่สำคัญทำประกันชั้น 2 บวกมาให้ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ภายในทำหนังใหม่หมดนะครับ สภาพนะครับไม่หลงเหลือความเป็นรถอดีตเคยรับใช้ประชาชนมาเลยนะครับผมนี่นะครับจัดมาให้นะครับถูกๆนะครับ เพราะว่าบางคนพลาดคันที่แล้วมา แล้วก็เรียกร้องให้ผมช่วยหารถอดีตรับใช้ประชาชนสภาพดีๆ มาให้วันนี้ผมขอแบ่งน้องชายผมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพดีๆคัดมาให้เป็นพิเศษสำหรับ FC ช่องเราเลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่งบน้อยนะครับ ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมไม่คิดมากไม่คาดหวังเยอะนำรถไปใช้งานนะครับ พาลูกพาหลานกินข้าวกินขนม เที่ยวทะเล เที่ยวภูเขา พาไปเที่ยวปิดเทอมนะครับพาขับขี่เที่ยวปีใหม่ใช้งานนะครับ ผมจ่ายตลาดนะครับ เอาไปค้าขายก็กำไรดีนะครับ ก็ดีนะฮะนี่นะฮะโดยรวมสวยงามนะครับ สีสันข้างนอกสวยงามคันนี้นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมกระจกปรับกระจกข้างนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานใช้งานได้ครบนะครับ ถือว่า <coughs> ไม่หลงเหลือรถอดีตรับใช้ประชาชนเลยนะครับ ผมเพราะว่าเล่มก็ไม่มีแจ้งประวัติเรียบร้อยนะครับ ผมนี่นะฮะเบาะหนังเจ้าของเดิมทำมาใหม่หมดทั้งคันนะครับ ถือว่าเบาะโอเคเลยนะครับ แผงประตูทำใหม่หมด สภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมไมล์นะครับไมล์คันนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นรถอดีตรับใช้ประชาชนไม่ต้องสนใจเลขไมล์นะครับ ผม หน้าปัดมันโชว์200,000กว่าแต่มันไม่แท้อยู่แล้วครับ ผม ย้ำว่ามันไม่แท้นะครับ ผมแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ ผม นี่นะฮะภายในกว้างขวางนั่งสบาย ใช้น้ำมันอย่างเดียวด้วยนะครับ ผม ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ นี่นะฮะสวยงามมากนะครับ สภาพแบบนี้ไปหาจากที่ไหนได้ครับ ไม่น่าเชื่อไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ ว่าอดีตเป็นอดีตรับใช้ประชาชน ปัจจุบันเป็นรถบ้านกับเนื้อกับตัวกับใจมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ถือว่าสวยงามนะครับ สีดำดุดันนะครับ สีทุกอย่างลงเล่มตรงเล่มหมดทุกอย่างเลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษียาวยัน67เลยนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะสะอาดสะอ้านดีนะครับ ผมนี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมก็โอเคบอดี้ถือว่า สวยไม่ขี้เหร่เลยนะฮะ นี่นะครับ ยางอะไหล่แม่แรงก็มีมาให้ครบ หลุมอะไรก็สวยนะครับ ถือว่าเป็น รถ อดีตรับใช้ประชาชนที่สภาพดีหนึ่งคันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องถือว่าเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ ล้อแม็กให้เป็นล้อ RPF1 ด้วยนะครับผม ขอบ 17 นะครับ ยางปี 21 ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดี คานเคิร์นเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ body สวยคันหนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ ไม่ดังนะฮะ ถือว่าสวยงามนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับการเสียเงินนะครับ เพื่อนำไปใช้นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในนี่คือกลิ่นสะอาดสะอ้านดีนะครับ ไม่อับไม่เหม็นเลยนะครับผม นี่นะฮะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ ได้เป็นโฉมออติสได้เป็นระบบไฟฟ้า สีสันสวยงาม แทบจะสีแทบจะ100%ภายในเป็นเบาะหนังทำใหม่หมด มีล้อแม็กแต่งมาให้ ผมถือว่าคุ้มค่านะครับผม ถือว่าคุ้มค่ามาก ดีกว่าเอาเงินราคานี้ไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับผม 50,000กว่าบาท60,000ถือว่าโอเคเลยนะครับผม รถราคานี้นะครับ50-60,000ผมถือว่าโอเคเลย เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคนงบน้อย วันนี้ผมจัดมาให้ FC ของช่องIZE USED CAR แล้วนะครับผม ใครที่พลาดคันนี้แล้ว คันนี้ผมบอกเลย สเปคสูงกว่าคันนั้นด้วยนะครับ สเปคสูงกว่าคันนั้นด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นระบบไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ เอาไปก็พร้อมใช้งาน อึดถึกทนต้องยกให้เขาเลยนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ นี่นะฮะ คนยังใช้อยู่นะครับ หน้าเราก็มีนะฮะ รุ่นเดียวกัน นี่นะครับ มีประกัน2บวกมาให้ด้วย ถือว่า perfect นะครับสำหรับราคาประมาณนี้นะครับ 5-6 หมื่นบาท ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ใครที่อยากได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม กับ Toyota Corolla Altis ผมย้ำอีกครั้งนะครับ อดีตเคยรับใช้ประชาชน ปัจจุบันกลับเนื้อกลับตัวกลับใจ มาเป็นรถบ้านรักเดียวใจเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ คุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับการเสียเงิน และได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งานกันนะครับผม ไม่คาดหวังเยอะ ไม่ผิดหวังแน่นอน กันแดดกันฝนกันลมนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนอยู่ไกลค่าส่งอาจจะแพงแต่รับรองคุ้มค่าคุ้มราคากับการที่คุณจะทวินหาแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมและเราจะหารถดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC อีกต่อไปอยากได้รถรุ่นไหนอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยครับผมขอบคุณครับ